จ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งนะคะฟาร์มเห็ดของเฮียหนุ่ยนะคะ นี่อยู่ทุ่งนาเพิ่นปลูกเพิ่นอิหยังเกาะเห็ดหอย <laughs> เห็ดหอยไปเห็ดก้อนเห็ดนะคะเห็ดทำก้อนเห็ดขายถ้าเหลือจากส่งก็จะเอามาลงโรงเรือนนะจ๊ะพี่น้อง เพิ่นขายก้อนละแปดเด้อจ้าผู้ใดสนใจมาสั่งซื้อเพิ่นได้เด้อค่ะ พี่น้องจ้าตอนนี้เพิ่นก็อันนี้ อันนี้เฉพาะ เฉพาะก้อนที่เพิ่นเอาลงนี่ ที่มันเหลือส่งเพิ่นก็เลยมาเปิดหน้าไว้ครูอ้อมก็เลยเอาไปอีก <laughs> ครูอ้อมก็เลยสั่งเพิ่นอีกหกสิบก้อนว่าซั่นนะคะเอาเอาไปวางขาย เอาไปเลี้ยงเองแล้วก็ รดน้ำมันก็ออกเราก็ขายได้คือเก่าเลยจ้ะนี่ สิ่งดีๆ มาเที่ยวนาค่ะพู้นตกปลาพร้อม <laughs> อ่ะ เอาจ้า
เจ้าของฟาร์มเพิ่น ฟาร์มเพิ่น
<laughs> เจ้าของฟาร์มเห็ดไปทางพุ่นละค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาเบิ่งเห็ดเด้อค่ะพี่น้องจ้า เออ
อ่า
เจ้าของฟาร์มเห็ดไปทางพุ่นแล้วบ่มาพรีเซนต์แน่นี่ ป๊อดดอกเห็ดไหม นี่ค่ะ เอาไม้เซลฟี่อยู่ในรถ พุ่นนะคะ เห็ดเห็ดอิหยังก่อนค่ะ
นางลมค่ะ
เห็ดนางรม อ๋อดอกใหญ่มากเลยค่ะพี่น้องค่ะ น่ากินอันนี้เก็บได้ไปคะนี่
เก็บได้แล้วค่ะ
ขายโลกี่บาทจ้ะ
อันนี้ก่อนค่ะ
อันนี้ขายโลกี่บาท
อ่าโลละแปดสิบค่ะ
โลแปดสิบคือเห็ดอันนี้ได้มั้ยบ่ป้าเห็ดนางเห็ดนางรม
ค่ะแม่นค่ะ
โอ้เห็ดนางรม อ๋อ เห็ดนางรม
เมื่อเช้านี้แห้งเกือบทุกก้อนนะคะ
อืมอันนี้เก็บไปแล้วติ
เก็บไปสองมือแล้วค่ะ ก้อนที่ว่าอันมันบ่มีอันดอกออกมาน่ะนะคะคือเก็บแล้ว
อ๋ออันนี้คือเก็บแล้ว
แม่นค่ะ
อืม
ก็เหลือ
อันนี้เขาเพาะเสื้อเองแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
พวกนะ พี่น้อง เห็ดนางรมตลาดมาเอาตลอดป่ะจ้ะ
เอาไปขายเองนะคะแล้วก็โพสต์ส่งในเมืองขอนแก่น้
โอ เราเมิดตลอดบ่
ค่ะ
คุณนะคะอันนี้ โอ้
อันนี้อันสอง
โอ้ทางนี้ก็มีออกอีกแล้ว
ชุดเดียวกัน
เห็ดนางรมนี่มีจักจักจักโรงเรือนจ้ะ
โรงเดียวนี่แหละค่ะ
เออ
เหลือลูกค้าค่อยได้เปิด
อ๋ออันนี้คือเหลือมันมาค่ะ
แม่ค่ะ
เพิ่นสั่งเฮาเฮ็ดก่อนบัดนี้ก็เหลือ
ค่ะเสียจากเพื่อนค่อยได้เปิดไหมคะ
อืม เหลือจากเพิ่นเราก็ค่อยมาเปิดนะคะเปิดนะคะแล้วเพิ่นก็มาสั่งเฮ็ดอีกแม่นบ่
ค่ะ
โอ้มัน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 เฮงๆรวยรวยค่ะรวยรวยของครูอ้อมก็สิรวยมื้อนี้ล่ะค่ะสิบหกมื้อนี้ล่ะ เฮ้ยสิบหกเด้อเอานี่นี่อันนี้จะเก็บแต่อันนี้ให้ยัง
อันนี้อันดึงดอกออกแล้วลูกค้าจะเอาไหมคะลูกค้าอยากได้ แต่เอาต้องขายไหมคะ
อ๋อ
ขายแบบว่า เก็บดอกออกแล้ว มันเป็นเห็ดดัน
แล้วเราต้องปิดจุก
ไงค่ะปิดจุก
อ๋อก้อนกี่บาทค่ะ
ก้อนละแปดบาท
ขอได้บ่บัดนี้ซื้อได้บัดนี้ความก็สิเอา
ได้ค่ะ <laughs> ได้ได้ได้
ความสิเอาไปเปิด เอาให้ความสิบก้อน
ค่ะเอาไปเลยเอาไปเลย ไม่ต้องซื้อหรอก
บ่บ่บ่ค่ะซื้อซื้อซื้อโอ้นุกมาอัน อันนี้อันเดียวกันนั้นบ่
อันนี้อันนะค่ะนางลมอันนั้นก้อนสองเดือนแล้วค่ะ
ก่อนสองเดือน
ค่ะพักหน้าอยู่
อืม
มันเก็บไปแล้วแล้วก็พักนะคะ
อืม สิบก้อนแปดสิบ โอ้ครูอ้อมก็เลยเอาไปอีก <laughs> ครูอ้อมก็เลยสั่งมาอีกหกสิบก้อนนั่นนะคะ เอาเอาไปว่างขาย เอาไปเลี้ยงเองแล้วก็ หดน้ำมันก็ออกเข้ากับขายได้คือเก่าเลยจ้ะนี่ สิ่งดีๆ มาเที่ยวนาค่ะพวกนั้นตกปลาพร้อม <laughs> อ่ะ เอาจ้า เอาเดี๋ยวสิหาคลิปดีๆมาให้เบิ่งเลยจ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบาย จ้ามื้อนี้พามาเบิ่งนะคะฟาร์มเห็ดของเฮียหนุ่ยนะคะนี่อยู่ทุ่งนาเพิ่นปลูกเพิ่นอิหยังเกาะเห็ดหอย <laughs> เห็ดหอยไปเห็ดก้อนเห็ด นะคะเห็ดทำก้อนเห็ดขายถ้าเหลือจากส่งก็จะเอามาลง โรงเรือนนะจ๊ะพี่น้อง เพิ่นขายก้อนละแปดเด้อจ้าผู้ใดสนใจมาสั่งซื้อเพิ่นได้เด้อค่ะพี่น้องจ้าตอนนี้เพิ่นก็อันนี้อันนี้เฉพาะเฉพาะก้อนที่เพิ่นเอาลงนี่ที่มันเหลือส่งเพิ่นก็เลยมาเปิดหน้าไว้ครูอ้อมก็เลยเอาไปอีก <laughs> ครูอ้อมก็เลยสั่งมาอีกหกสิบก้อนนั่นนะคะ เอาเอาไปว่างขาย เอาไปเลี้ยงเองแล้วก็ หดน้ำมันก็ออกเข้ากับขายได้คือเก่าเลยจ้ะนี่ สิ่งดีๆ มาเที่ยวนาค่ะพวกนั้นตกปลาพร้อม <laughs> อ่ะ เอาจ้า
เจ้าของฟาร์มเพิ่นฟาร์มเพิ่น
<laughs> เจ้าของฟาร์มมีไปทางบุญละค่ะเดี๋ยวตอนนี้เอามาเบิ่งเห็ดด้วยค่ะพี่น้องจ้า เออ
อ่า
เจ้าของฟาร์มเห็ดไปนางพุ่นแล้วบ่มาพรีเซนต์แน่นี่ ป๋อดอกเห็ดไหม นี่ค่ะ เอาไม้เซลฟี่อยู่ในรถ พุ่นนะคะ เห็ดเห็ดอีหยังก็ค่ะ
นางลมค่ะ
เห็ดนางรม อ๋อดอกใหญ่มากเลยค่ะพี่น้องค่ะ หากินอันนี้เก็บได้ไปคะนี่
เก็บได้แล้วค่ะ
ขายโลกี่บาทจ้ะ
อันนี้ก็ค่ะ
อันนี้ขายโลกี่บาท
อ่าโลละแปดสิบค่ะ
โลแปดสิบคือเห็ดอันนี้ได้มั้ยบ่ป้าเห็ดนางเห็ดนางรม
ค่ะแม่นค่ะ
โอ้เห็ดนางรม อ๋อ เห็ดนางรม
เมื่อเช้านี้แห้งเกือบทุกก้อนนะคะ
อืมอันนี้เก็บไปแล้วติ
เก็บไปสองมือแล้วค่ะ ก้อนที่ว่าอันมันบ่มีอันดอกออกมาน่ะนะคะคือเก็บแล้ว
อ๋ออันนี้คือเก็บแล้ว
แม่นค่ะ
อืมอันนี้เขาเพาะเสื้อเองมันบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
โหนะ พี่น้อง เห็ดนางรม ตลาดมาเอาตลอดป่ะจ้ะ
เอาไปขายเองนะคะแล้วก็โพสต์ส่งในเมืองขอนแก่น
โอ้เราเมิดตลอดบ่
ค่ะ
คุณนะคะอันนี้อ๋อ
อันนี้อันสอง
โอ้ทางนี้ก็มีออกอีกละ
ชุดเดียวกัน
เห็ดนางรมนี่มีจักจักจักโรงเรือนจ้ะ
ลงเดียวนี่แหละค่ะ
เออ
เหลือลูกค้าค่อยได้เปิด
อ๋ออันนี้คือเหลือมันมาค่ะ
<laughs> แม่ค่ะ
เพิ่นสั่งเฮาเฮ็ดก่อนบัดนี้ก็เหลือ
ค่ะเสียจากเพื่อนค่อยได้เปิดไหม
อืมเหลือจากเพิ่นเราก็ค่อยมาเปิดนะคะเปิดนะคะแล้วเพิ่นก็มาสั่งเฮ็ดอีกแม่นบ่
ค่ะ
โอ้มัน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 เฮงๆรวยๆค่ะรวยๆของครูอ้อมก็สิรวยมื้อนี้ล่ะค่ะสิบหกมื้อนี้ล่ะเฮ้ยสิบหกเด้อเอานี่นี่อันนี้จะเก็บแต่อันนี้ให้ยัง
อันนี้อันดึงดอกออกแล้วลูกค้าจะเอาไหมคะลูกค้าอยากได้
อ๋อ
ไปเอาต้องขายไหมคะขายแบบว่า เก็บดอกออกแล้ว มันเป็นเห็ดดัน
แล้วเราต้องปิดจุก
ไงค่ะปิดจุก
อ๋อก้อนกี่บาทค่ะ
ก้อนละแปดบาท
ขอได้บ่บัดนี้ซื้อได้บัดนี้ความก็สิเอา
ได้ค่ะ <laughs> ได้ได้ได้
ความสิเอาไปเปิดเอาให้ความสิบก้อน
ค่ะเอาไปเลยเอาไปเลยไม่ต้องซื้อหรอก
บ่บ่บ่ค่ะซื้อซื้อซื้อโอ้นุกมาอันอันนี้อันเดียวกันนั้นบ่
อันนี้อันนะค่ะนางลมอันนั้นก้อนสองเดือนแล้วค่ะ
ก่อนสองเดือน
ค่ะพักหน้าอยู่
อืม
มันเก็บไปแล้วแล้วก็พักนะคะ
อืมสิบก้อนแปดสิบโอ้ครูอ้อมก็เลยเอาไปอีก <laughs> ครูอ้อมก็เลยสั่งมาอีกหกสิบก้อนนั่นนะคะเอาเอาไปว่างขายเอาไปเลี้ยงเองแล้วก็หดน้ำมันก็ออกเข้ากับขายได้คือเก่าเลยจ้ะนี่สิ่งดีๆมาเที่ยวหน้าค่ะพวกตกปลาพร้อม <laughs> อ่ะเอาจ้าเอาเดี๋ยวสิหาคลิปดีๆมาให้เบิ่งเลยจ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบาย